ครบจบทุกข่าวสารในวงการภาพยนตร์กับผมจีน Viewfinder ใน Movie News Podcast สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Movie News Podcast โดยผมจีน Viewfinder นะครับ เช้าเช้าวันอังคารแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวเก็บตกเรื่องราวทุกอย่างในวงการภาพยนตร์ครับ มาคุยกันหน่อยว่ามันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับหนังเนี่ยที่น่าสนใจบ้างครับ มาว่ากันที่ข่าวแรกเลยครับ เริ่มต้นจากข่าวของจักรวาลมาเวลเรื่องนี้ครับ Marvel Cinematic Universe ผลงานที่กำลังรอเราอยู่ในอนาคตครับ แต่เรายังไม่เห็นหน้าตามันเลย มันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร งานภาคที่ สี่ ของหนังชุด Spider-Man ของ เอ็ม ซี ยู งานที่เขาประกาศมาว่ามันจะชื่อว่า Spider-Man Brand New Day กำหนดฉายเอาไว้กรกฎาคมปีหน้านะครับ ก็คืออีกประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆครับ ตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้ามาอีกหนึ่งก้าวครับ <laughs> มีความคืบหน้ามาอีกหนึ่งก้าวหลังจากก่อนหน้านี้มีการประกาศรายชื่อนักแสดงออกมาเรื่อยๆนะครับทยอยเรียกว่าทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่คราวนี้รายชื่อนักแสดงคนใหม่น่าสนใจครับ เพราะเขาบอกว่าจอห์นเบอร์ทัลจะมีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Brand New Day ครับ เป็นตัวละครที่ Marvel เซ้งต่อมาจากซีรีส์ของทาง Netflix นะครับ อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Daredevil นะตัวละคร Punisher ของจอห์นเบอร์ทาลนั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อจริงก็ชื่อว่าไอ้แฟรงค์คาสเซิลนะครับ ตามเรื่องราวเนี่ยในข่าวที่บอกออกมาเนี่ยเขาบอกว่าบทของ Punisher ในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Born Again เนี่ยจะไม่ได้มาแค่ cameo ปรากฏตัวครับ แกจะมีบทบาทพอสมควรเลยนะ แกจะมีบทบาทพอสมควร เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Born Again ยังเป็นความลับครับ แต่มีข่าวลือเกี่ยวกับวายร้ายต่างๆนานาของภาพยนตร์ Spider-Man เรื่องนี้เนี่ยหลุดออกมาเรื่อยๆครับ แล้วก็หลุดออกมาอย่างต้องใช้คำว่าหลุดออกมาอย่างเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยครับ ตั้งแต่มาเฟียซิมไบโอตมาเฟียก็คือไอ้นี่คิงพินนะมาเฟียคิงพินซิมไบโอตก็คือพวกเวนอมนะหรือแม้กระทั่ง Incredible Hulk เวอร์ชันต่างๆครับ ยังไม่มีอะไรสรุปยังไม่มีอะไร confirm ทั้งสิ้นนะครับ confirm จริงๆเนี่ยมีแต่นักแสดงก็คือมีแน่นอนเซนดายามาเป็น เอ็ม เจ จาคอบบาตาลอนไอเนสกลับมาแน่นอน แต่ทั้งคู่จำได้ไหมทั้งคู่ลืมปีเตอร์ปาร์เกอร์กับสไปเดอร์แมนไปแล้ว บทบาทในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Born Again ก็เลยไม่แน่ใจครับว่าตัวละครเก่าจาก Spider-Man ตั้งแต่ Homecoming เนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนครับหนึ่งคนที่เปิดตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการประกาศบทบาทก็คือซาดิซิงครับซาดิซิงจาก Stranger Things นั่นแหละ จะมีบทบาทสำคัญ บางคนก็บอกว่าจะเป็นลูกสาวของปีเตอร์ปาร์เกอร์จากอีกหนึ่ง multiverse ซึ่งอันเนี้ยยังไม่มีอะไรสรุปทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวของจอห์นเบอร์ทาวเองเนี่ย ตัวแกเองเคยปรากฏตัวครั้งหนึ่งแล้วในจักรวาลมาเวลครับ เป็นการกลับมาปรากฏตัวในบท Punisher ในหนังไม่ใช่หนังสิ ในซีรีส์ Daredevil Born Again ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้แบบนี้แหละครับ ว่ามันจะมากจะน้อยแค่ไหนแต่สุดท้ายออกมาไม่น้อยครับ แล้วก็มีฉากแอคชั่นที่น่าสนใจครับ โดยตอนที่แกออกมาปรากฏตัวใน Daredevil Born Again เนี่ย แก คุยกับสตูดิโอไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าสตูดิโอไม่สามารถรักษาเงื่อนไขความรุนแรงของ Daredevil จากต้นฉบับเอาไว้ได้เนี่ยหรือว่าจาก Punisher ต้นฉบับเอาไว้ได้เนี่ยแกไม่เล่นแต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นครับว่าโอ้โหไม่รู้มาเวลเห็นตรงหรือว่ามาเวลเอาใจจอห์นเบอร์ทาลครับการปรากฏตัวของแฟรงค์คาสเซิลใน Daredevil Born Again โคตรโหดเลยครับฆ่าจนรู้สึกว่ากลัวไม่ได้เรท R เหรอทำไมก็ทำกันขนาดนั้นนะ <laughs> ผมไม่ได้ดู Punisher กับ Daredevil มาก่อนนะครับก็เลยแอบรู้สึกแบบนี่ไงเห็นไหมใครบอกว่างานมาอยู่กับดิสนีย์แล้วมันจะกลายเป็นงานเด็กหน่อมแนมโอ้ย Daredevil Born Again กับพี่ Punisher นี่โหดสุดๆนะครับจอห์นเบอร์ทาลกับทอมฮอลแลนด์เจ้าของบทสไปเดอร์แมนหรือว่าปีเตอร์บาร์เกอร์เนี่ยจริงๆก็มีสัมพันธ์กันแบบว่าลึกซึ้งยาวนานนะครับเพราะว่าตัวจอห์นเบอร์ทาลกับทอมฮอลแลนด์เนี่ยเขาสนิทกันมาตั้งแต่หนังตั้งแต่เล่นหนังเรื่อง Pilgrimage ด้วยกันในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบเจ็ด ครับแล้วก็ตัวจอห์นเบอร์ทาลเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่แนะนำให้ทอมฮอลแลนด์ว่าอยู่ต้องเตรียมตัวนะก่อนจะไปออดิชั่นภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ตอนนั้นไม่ใช่ Spider-Man ตอนนั้นเป็นกัปตันอเมริกา Civil War นะครับรอติดตามครับว่าเราจะได้เห็นความคืบหน้าอะไรจากโปรเจกต์ Spider-Man Born Again Born Again อะไรเรา Spider-Man Brand New Day Born Again Daredevil ในอนาคตหรือไม่นะครับรอติดตามชมก็แล้วกันนะครับมาอีกหนึ่งข่าวอันนี้ผมว่าน่าสนใจดีเพราะว่าเป็นข่าวของภาพยนตร์เก่าแต่กลับมาอยู่ในสตรีมมิ่งแล้วก็โดนถอดออกไปจากสตรีมมิ่งหนังโดนถอดออกจากสตรีมมิ่งจริงไม่น่าไม่น่าไม่มีอะไรใหม่ฮะมันก็เป็นปกติครับเขาก็ใส่ไว้แล้วสักพักเขาจะเอาออกไปแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางดิสนีย์แล้วนะมันอยู่เป็นหนังเจมส์แคมรอนหนังเก่าแล้วมันก็เป็นหนังอมตะที่คนถามถึงตลอดเวลามันจะมีหนังส่วนหนึ่งครับที่เขาไม่เอาออกครับเขาก็ไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเหมือนพวกอวตารอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะดูกันเรื่อยๆนะครับคือมันมีคนดูเรื่อยๆเรื่องนี้ยิ่งกว่าอวตารอีกเพราะมันเป็นต้นกำเนิดของหลายสิ่งหลายอย่างของเจมส์แคมรอนแฟนเจมส์แคมรอนรุ่นใหม่ก็จะได้ไปขุดดูไงภาพยนตร์เรื่อง The Abyss นั่นเองครับ The Abyss เป็นงานสุดคลาสสิกเป็นงาน sci fiction ของเจมส์แคมรอนนะครับเป็นงานใต้น้ำเรื่องที่สนุกมากๆครับแล้วก็สะท้อนความอยากทำหนังใต้น้ำของเจมส์แคมรอนออกมาได้เป็นอย่างดีหนังฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับผมไม่ได้ดูในโรงผมเช่าม้วนวิดีโอมาดูสนุกชิบหายเลยสนุกและตื่นตาตื่นใจกับ Visual Effect ผมมีโอกาสได้ตื่นตาตื่นใจในแบบที่ยุคสมัยนั้นทำจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นงวงน้ำมนุษย์ต่างดาวการถ่ายทำใต้น้ำต่างๆนานาหนังดีแต่สุดท้ายทำไมโดนถอดออกจาก Disney Plus ไม่ใช่ทั่วโลกนะครับ Disney Plus ที่สหราชอาณาจักรที่ ยู เค เรื่องของเรื่องก็คือ อย่างที่บอกครับ The Abyss มีการออกแบบเรื่องราวในฉากต่างๆได้น่าสนใจหนึ่งในพล็อตที่เขาเขียนเนี่ยก็คือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ใน The Abyss เนี่ยเขาสามารถประดิษฐ์ชุดดำน้ำที่จะพามนุษย์เนี่ยลงไปดำน้ำลึกได้ใครพอมีความรู้เรื่องการดำน้ำเนี่ยจะทราบดีว่าลงไปลึกมากๆเนี่ยคนลงไปแบบตีนกบ snorkel ไม่ไหวครับลงไปตีนกบแล้วมีออกซิเจนแทงเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ใช่อีธานฮันจะได้ทำได้มันต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ในการดำน้ำลึกอีกแบบนึงหลายคนอาจจะเคยเห็นภาพโบราณพวกหนังใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์อะไรอย่างนั้นนะครับโหตัวอย่างผมเก่าชิบหายนะใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ใครเคยดูบ้างสองร้อย สองหมื่น โยชน์นี่เท่าไหร่วะ two hundred thousand below the sea อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่ออังกฤษไม่ได้ผมจำได้แต่ใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์มันจะเป็นหมวกใหญ่ๆฮะแล้วก็มีกลมๆตรงนี้แล้วเป็นชุดเหล็กๆหนักๆนั่นแหละชุดดำน้ำลึกเพราะว่าต้องป้องกันคนที่อยู่ในชุดในหนังเรื่อง The Abyss เนี่ยมีการอธิบายว่านักวิทยาศาสตร์ออกแบบกลไกการลงไปใต้น้ำลึกของมนุษย์ด้วยการใช้ของเหลวเขาจะใส่ของเหลวที่เราสามารถหายใจได้มีมวลของออกซิเจนอะไรแบบนั้นเขาก็อธิบายตามหลักการวิทยาศาสตร์ในเรื่องนะครับให้คนที่ fill ด้วยของเหลวนั้นให้เต็มชุดครับแล้วก็สูดออกซิเจนจากน้ำเนี่ยเข้าไปในปอดตอนแรกจะรู้สึกอึดอัดแต่สุดท้ายจะสามารถหายใจได้ในสารในในของเหลวที่เข้าใจว่าเป็นนางเอกของเรื่องเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาพอมันมีฉากนั้นเกิดมันมีมันมีนวัตกรรมอันเนี้ยเกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันก็มีฉากที่ต้องทดลองให้ดูครับว่าของเหลวที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยสามารถหายใจได้แทนอากาศจริงๆและวิธีการในการทดลองของเขาก็คือเข้าใจว่านางเอกฮะเอาหนูตัวหนึ่งมาแล้วก็ใส่มันไว้ในของเหลวเนี่ยและเอากรงแล้วหนูมันก็จมแล้วมันก็ดิ้นแล้วมันก็นิ่งแล้วมันก็เริ่มหายใจโดยหายใจผ่านของเหลวที่อยู่ในกรงอันนี้แหละครับเป็นฉากที่ทำให้หนังเรื่องนี้โดนแบนในสหรัฐอาณาจักรครับจริงๆไม่ได้โดนแบนแค่ณวันนี้นะตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วหนังเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักที่อังกฤษครับ อาร์ เอส พี ซี เอ นะครับองค์กรปกป้องสัตว์ที่อังกฤษเนี่ยเขาออกมาบอกว่าฉากเนี่ยไม่เหมาะสมเพราะว่ากองถ่ายหนังเรื่อง The Abyss ของเจมส์ แคมรอนใช้หนูจริงในการถ่ายทำแล้วก็มีการเอาหนูไปกดน้ำแบบนั้นจริงๆถึงแม้ว่าทีมงานของ The Abyss จะออกมายืนยันนะครับว่าหนูตัวนั้นไม่เป็นอะไรไม่ต้องคิดมากมันยังสบายดีผลลัพธ์ที่ออกมา <coughs> ไม่ต่างจากแมวตัวนั้นที่กินยานอนหลับเข้าไปแล้วในซีรีส์บ้านเราครับในเรื่องแม่หยัวเลยสักอย่างนี่แหละคล้ายๆกันคือมีการใช้สัตว์จริงในการถ่ายทำองค์กรปกป้องสิทธิสัตว์เขามองว่ามันเป็นการทรมานสัตว์นะครับตอนนั้นเนี่ยหนังเข้าฉายที่ ยู เค โดยฉากนี้ถูกหั่นออกครับเป็นการหั่นออกตามพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องสัตว์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด และพระราชบัญญัติบันทึกวิดีโอปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ นะครับส่งผลให้หนังเรื่องเนี่ยสุดท้ายพยายามแก้ไขอย่างไรก็ตามไม่ไม่ไม่รอดครับไม่ใช่เออลืมไปไม่ใช่ถูกตัดออกแต่สุดท้ายไม่รอดไม่ได้ฉายที่สหราชอาณาจักรไม่ได้เผยแพร่ใน Blu-ray ไม่ได้ขาย ดี วี ดี เพราะมันผิดกฎหมายเขาครับไม่วายครับพอมันเข้าสตรีมมิ่งมันกันไม่อยู่ถูกไหมมันก็พัดวุบไปในยุโรปอย่างเงี้ย Disney Plus ยู เค อยู่ๆสงสัยจะลืมครับว่ามันมีประเด็นนี้อยู่เขาเอา The Abyss เนี่ยเข้า Disney Plus ยู เค โดยไม่ได้ตัดฉากหนูนี่ออก อาร์ เอส พี ซี เอ รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับว่าหนังเรื่อง The Abyss เป็นหนึ่งในหนังที่เขากาดอกจันสีแดงเอาไว้ว่าเรื่องนี้มีตำหนิเกี่ยวกับเรื่องสัตว์พอ Disney Plus ยู เค เขาฉายเรื่องนี้เนี่ยไอ อาร์ เอส พี พี เอ เนี่ย อาร์ เอส พี ซี เอ เนี่ยก็เข้าไปดูทันทีครับแล้วก็พบว่าไอ้หนูยังอยู่ก็เลยมีการออกมาประณาม Disney Plus ครับว่าหลบเลี่ยงข้อกำหนดโดยใช้ช่องโหว่ในการลักลอบเข้ามาผ่านทางสตรีมมิ่งเนื่องจากกฎหมายเดิมมันเก่ามากครับกฎหมายว่าด้วยเรื่องสัตว์เนี่ยปีสามเจ็ดกฎหมายว่าด้วยเรื่องบันทึกวิดีโอเอ้ยไม่เกี่ยวสตรีมมิ่งเนี่ยจริงก็ไม่เกี่ยวนะจริงก็ฉายได้นะ อาร์ เอส พี ซี เอ เขามองว่าสตูดิโอเลี่ยงบาลีแบบนี้ไม่ถูกเขาใช้กฎหมายเล่นงานไม่ได้เขาใช้ประนามครับซึ่ง Disney Plus เองไม่นิ่งนอนใจครับถ้าเกิดเขาดื้อเขาดื้อได้นะเพราะว่าฟ้องเขาไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ยถูกไหมกฎหมายมันไม่ควบครอบกฎหมายมันไม่ครอบคลุมไปถึงแต่เขารู้ดีว่าเขาไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นถ้าอันเก่ามันโดนแบนอันนี้ก็ไม่เหมาะสมเขาก็เลยถอดออกจากเขาเรียกว่าถอดออกจาก Disney Plus ของ ยู เค เรียบร้อยแล้วครับอ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจโรงภาพยนตร์ทั้งคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมและคนที่เป็นคนดูอย่างเราผมว่าทุกวันนี้ใครไปดูหนังแล้วมีจิตใจอยากจะแอบไปคิดเรื่องธุรกิจอยู่บ้างเนี่ยผมว่าจะมีแอบเป็นห่วงโรงหนังครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราไปดูถ้าคุณเป็นคนดูหนังบ่อยๆนะดูหนังทุกสัปดาห์หรือว่าซื้อ M-Pass แล้วก็เข้าไปดูบ่อยๆอย่างเงี้ยครับทุกคนจะรับรู้ได้ตรงกันว่าปริมาณของหนังที่มีคนดูแน่นโรงกับปริมาณของหนังที่มีคนดูหลงหลงเหลงเหลงเนี่ยไอ้หลงหลงเหลงเหลงมันเยอะกว่าครับล่าสุดมีผลสำรวจจาก Stephen Follows นะครับร่วมกับทาง Screen Dollars ครับสำรวจความเห็นของผู้บริการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คนครับผลการสำรวจเนี่ยมีตัวเลขที่น่าสนใจครับก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าประมาณกว่าครึ่งหนึ่งครับกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาเชื่อว่าโรงหนังในรูปแบบดั้งเดิมไอ้แบบที่ดูอยู่เนี่ยซื้อตั๋วซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปนั่งดูหนังกันเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้อีกไม่เกินยี่สิบปีครับยี่สิบปีเป็นค่าเฉลี่ยนะครับจากการสำรวจสองร้อยกว่าคนเนี่ยจริงๆแล้วคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่อุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาเนี่ยมีทั้งคนที่บอกว่าไม่ใช่ยี่สิบหรอกไม่เกินห้าปีไม่ใช่ยี่สิบหรอกไม่เกินสิบปีแล้วก็มีคนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบปีไม่ใช่เกินยี่สิบนะครับทำให้ข้อสรุปที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้คนในอุตสาหกรรมเขาบอกว่าจากบรรยากาศปัจจุบันเนี่ยถ้ามองโลกในแง่ร้ายที่สุดเนี่ยอีกยี่สิบปีโรงหนังจะหายไปกว่า หก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหตุผลมันเกิดจากอะไรเหตุผลหลักเขาบอกว่าชัดเจนปักหมุดไปที่อันเดียวเลยมันเป็นผลสืบเนื่องจากโควิดตั้งแต่ที่ต้องมีการปิดโรงหนังน่ะเขาบอกว่าตั้งแต่ปิดโรงหนังในช่วงโควิดระบาดนะส่งผลระยะยาวเลยแล้วก็วิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็เข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูหนังระยะห่างของการเข้าฉายหนังโรงกับหนังสตรีมมิ่งก็แคบเหลือเกินไม่มีโอกาสให้หนังฉายโรงภาพยนตร์เนี่ยหายใจหายคอเลยคำพูดที่ว่ารอดูในสตรีมมิ่งก็ได้เนี่ยกลายเป็นเรื่องจริงและไม่กลับไปอยู่ที่เดิมอีกเลยตลอดกาลตัวเลขที่คนอยู่ในอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาบอกนะครับเขาว่าเขาบอกว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงหนังในอเมริกาเนี่ยมีการรายงานว่ายังไม่ฟื้นเลยครับยังไม่สามารถกลับมาฟื้นตัวได้ในระดับยอดคนดูใกล้เคียงกับก่อนที่โควิดจะระบาดเลยแนวทางเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรถ้าอยากจะเยียวยาอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาเขามองว่าหนึ่งต้องถ่างระยะห่างจากหนังโรงกับหนังสตรีมมิ่งออกมากกว่านี้พวกเครือโรงใหญ่ๆที่อเมริกาเนี่ยเขาเคยยื่นตัวเลขนะครับไปถึงสตูดิโอสตูดิโอผลิตภาพยนตร์แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายทั้งหมดเขาบอกว่าระยะห่างเนี่ยโอ้โหถ้ามันแค่เดือนเดียวฉายไม่ไหวว่ะเขาอยากได้สักอย่างน้อยๆขอสักเดือนครึ่งสักหกสัปดาห์ก่อนจะลงสตรีมมิ่งเพราะว่าผู้ประกอบการมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขเป๊ะๆคือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่า Day and Date Release เนี่ยเข้าฉายเขาเรียกว่าสตรีมมิ่งชนโรงเออเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าสตรีมมิ่งชนโรงเนี่ย Day and Date Release เนี่ยส่งผลร้ายระยะยาวกับธุรกิจโรงภาพยนตร์เป็นอย่างมากครับเราอยู่ในเหลี่ยมผู้บริโภคเราอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรมึงเลิกเลิกไปกูก็สตรีมมิ่งเดี๋ยวรอดูถ้าอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์มีปัญหาส่งผลกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์โดยรวมแน่นอนครับหนังเขาเจตนาทำฉายโรงแล้วกระบวนการในการหาเงินจากโรงภาพยนตร์มันเป็นอีกโมเดลหนึ่งรวมทั้ง passion ในการทำหนังของคนที่อยากจะทำหนังฉายโรงกับฉายสตรีมมิ่งมันต่างกันลิบลับเลยครับเราก็ได้เห็นนะฮะผู้กำกับหนังหลายคนเนี่ยเขามาจากปริมณฑลที่ทำเงินเยอะกว่าการการทำหนังฉายโรงนะครับเขามาจากการทำหนังโฆษณาเขามาจาก production house ต่างๆที่พูดตรงๆเลยนะไม่จำเป็นต้องมานั่งทำหนังให้มันเหนื่อยให้มันเครียดเขาทำอันนู้นได้เงินเยอะกว่าเยอะเลยแล้วไม่ต้องเดาด้วยเขาทำหนังโฆษณาให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหสบายรวยไม่ต้องมาเดาและไม่ต้องมาเสี่ยงโดนด่าแต่ทำไมจำนวนมากทำอยู่คนทำหนังจำนวนมากถูกโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วครับว่ามันต้องทำหนังเข้าโรงอ่ะให้ได้อย่างสักน้อยอย่างหนึ่งครั้งในชีวิตแล้วพอมันได้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาต้องทำหนังเข้าโรงหนังต้องฉายในโรงนะครับนั่นคือ attitude คนทำครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นห่วงเออเป็นห่วงแต่ไม่คิดว่ายี่สิบปีสำหรับบ้านเราน่าจะยี่สิบปีน่าจะเร็วไปบ้านเราน่าจะอยู่ได้นานกว่านั้นแล้วเราก็จะเห็นถ้าคนอุตสาหกรรมเห็นตัวเลขยี่สิบปีนี้ผมว่าคนในอุตสาหกรรมเองก็ก็จะมีความพยายามในการปรับตัวและหากลยุทธ์ในแบบที่ตัวเองควบคุมได้ครับเราถึงได้เห็นโรงหนังผลิตหนังเองไงนะ หนังที่โรงหนังเนี่ยหนังที่โรงหนังบ้านเราเนี่ยหนังที่เครือพูดตรงๆเลยนะไม่อ้อมค้อมหนังที่เครือเมเจอร์เขาทำเองเนี่ยแน่นอนมันได้ผลประโยชน์ในการยืนระยะและจำนวนฉายในโรงแน่นอนแล้วเขาก็ได้สามารถควบคุมระยะห่างระหว่างการฉายโรงกับฉายสตรีมมิ่งได้ด้วยดังนั้นคุณจับได้เลยครับถ้าเกิดว่าหนังเรื่องไหนเป็นหนังที่อยู่ในเครือเดียวกันกับตัวโรงภาพยนตร์เองเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอฉายสตรีมมิ่งนานคุณจะไม่ได้ดูสักทีอะแล้วไม่จะจะไม่จะ spoil ไปก่อนระยะห่างในแบบที่ตัวโรงต้องการเนี่ยหกสัปดาห์เนี่ยผมว่าบ้านเรายังน้อยเขาจะยืดไป สามสี่ เดือนกว่าจะได้ดูคุณจำธี่หยดสองได้ไหมกว่าจะได้ดูอ่ะโห <laughs> แต่นั่นในทางกลับกันนะครับเจ้าของหนังที่ไม่ได้ มีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเครือโรงหนังเนี่ยแล้วก็ไม่ได้จอเยอะตอนฉายเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ช่องว่างระหว่างสตรีมมิ่งกับการฉายมันแคบลงไปเรื่อยๆดังนั้นสุดจะเดาเลยครับเราเป็นผู้บริโภคเรามีหน้าที่รออะไรรอดูอย่างเดียวรอดูอย่างเดียวนะแล้วก็รอเฝ้ารอดูสถานการณ์ต่อไปก็แล้วกันครับมาดูที่ตัวหนังเพียวๆมั่งไปเรื่องอุตสาหกรรมไปไกลแล้วกลับมากลับมากลับมาที่เรื่องของภาพยนตร์ใครเป็นห่วงโปรเจกต์นี้อยู่ซอซอนี่ทำมานานมากนะครับแล้วก็ทำออกมาอย่างต่อเนื่องและค่อนข้างประสบความสำเร็จครับเพราะว่าตัวหนังชุดซอเนี่ยมันใช้เงินน้อยมากเลยครับทุนสร้างมันต่ำมากทำออกมาทั้งหมดตอนนี้นะตั้งแต่ซอภาคหนึ่งนะนับรวมมาจนถึงภาคที่สิบเนี่ยซอ X เนี่ยทำเงินรวมๆกันไปเป็นหลักพันล้านนะครับต้นทุนนิดเดียวภาคสิบเอ็ดเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการคุยแล้วหยุดคุยแล้วหยุดอยู่มันไม่ชัวร์ว่าซอเนี่ยมันจะไปอยู่กับสตูดิโอไหนนะครับตัวคนทำต้นฉบับเองเนี่ยดั้งเดิมมันเป็นเจมส์วานกับลีวาเนลเนาะผมเข้าใจว่าทั้งคู่ก็ step ออกมาจากไอ้โปรเจกต์ Saw สักเก้า เก้า สอง เก้านะครับเจมส์วานในถอยไกลแต่ลีวาเนลยังคงเกี่ยวเกี่ยวรองรองอยู่นะครับล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีหวังจะได้ดูอย่างมีความหวังนี้สามารถคาดหวังแล้วก็รอได้ละเพราะว่า Blumhouse Studio เนี่ยเข้าซื้อหุ้น Saw จาก Twisted Picture และได้สิทธิ์ในการสร้างมาอยู่ในมือแล้วครับเท่ากับว่า Blumhouse Studio ได้ Saw มาอยู่กับตัวเองเรียบร้อยแล้วตัว Studio Lionsgate ยังเป็นเจ้าของร่วมนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายภาพยนตร์ต่อไปนะครับซึ่งข้อตกลงนี้เนี่ยจะทำให้แฟรนไชส์ Saw เนี่ยจะกลับมาอยู่ในมือสองผู้สร้างเจมส์วานและก็ลีวาเนลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่า step out ออกไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก้าวกลับเข้ามาแล้วนะแต่เขาจะกลับเข้ามาดูแล Saw ภาคใหม่เนี่ยภาคสิบเอ็ดเนี่ยในระดับไหนแล้วเรื่องราวมันจะถูกลากไปตรงไหนต่อเนี่ยอันนี้ต้องรอติดตามต่อไปส่วนตัวรู้สึกว่า reboot เถอะไม่ไหวละลากจนถูลู่ถูกังจนแม่งถูไปหมดละตอนเนี้ยผมว่าสิบนะจบอ่ะดีละ Saw ใหม่ได้เลย Saw เฉยๆได้ละตอนเนี้ย Saw แล้วก็เป็นอันใหม่เลย แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ใช้ไอเดียฆาตกรจิ๊กซอว์กับกับดักความตายพอ นอกจากนั้นเขียนใหม่ทั้งหมดคุณจะมีจอห์นเครเมอร์ไหมจะมีเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เริ่มใหม่เถอะ ผมว่านะ อันเก่าซอเหนื่อยไม่แพ้ เอ็ม ซี ยู เลยครับมาพูดถึง เอ็ม ซี ยู แล้วผมว่าเอาข่าว เอ็ม ซี ยู หน่อย ข่าว เอ็ม ซี ยู มี ห้า ข่าวที่เป็นข่าวลือใหม่ๆครับ มีเขาลืออะไรบ้าง ลือแรก Vision นะเขาใช้ชื่อว่าอะไรวะ The Search for Vision มั้งซีรีส์ใหม่นะผมจำชื่อเป๊ะๆไม่ได้ ถ้าผิดก็ขอประทานโทษ แต่ซีรีส์ Vision บน Disney Plus ที่วางแผนจะฉายปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มีข่าวลือว่าเขาจะมีการใส่ตัวละครตัวร้ายใหม่เข้าไปครับ และตัวละครตัวร้ายใหม่ที่จะใส่เข้าไปในซีรีส์ Vision ก็คือโจแคสตาตัวนี่นี่โจแคสตาโจแคสตาจะมาเป็นตัวร้ายหลักของซีรีส์ครับ ตามเรื่องราวในการ์ตูนเนี่ยโจแคสตาเป็นใคร โจแคสตาเนี่ยคือเจ้าสาวของอัลทรอนครับ แล้วก็เป็น android ที่พัฒนาไปเป็นฮีโร่ในภายหลัง ดังนั้นการเปิดตัวในซีรีส์ Vision อาจจะเปิดตัวในฐานะตัวร้าย แต่สุดท้ายแล้วร้ายจะกลับกลายเป็นดีนะครับ นั่นคือข่าวลือจาก Vision บน Disney Plus ครับ ตามมาด้วยเรื่องของ Wonder Man ปีนี้จะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจาก Iron Heart ฉายไปก็จะมี Wonder Man Wonder Man เนี่ยเขาบอกว่ามีข่าวลือว่าตัวซีรีส์จะปูทางไปสู่ทีม Avengers ที่เรียกว่า West Coast Avengers West Coast Avengers ก็คือ Avengers ฝั่ง แอล เอ ครับแต่บรรยากาศแบบร้อนๆร้อนๆทะเลทะเลหน่อยอะไรแบบนี้ กลุ่มสมาชิกใน comic นะครับ ก็เป็นพวก Hawkeye Scarlet Witch Vision แล้วก็ Wonder Man ครับ เรื่องหลักเนี่ยจะอยู่แถวแถว แอล เอ นะครับ ตามมาด้วยเรื่องของ Avengers เด็ก ตอนแรกเราบอกว่าโปรเจกต์ Young Avengers เนี่ยมันพอจะเห็นแล้วนะ มันมีตัวละครเด็กๆ แต่ตอนนี้มันมีข่าวลือครับว่า Avengers เด็กหรือว่า Young Avengers ใหม่เนี่ยอาจจะมาภายใต้รูปแบบซีรีส์ที่ชื่อว่า Champions เพราะมันมีข่าวว่า Hulkling นะครับ ลูกของฮอกเนี่ย จะมีบทบาทมาก ๆ แล้วก็เป็นเสาหลักของ Cosmic Saga ที่กำลังจะปูทางและกำลังจะเริ่มต้นในอนาคต ซึ่งถ้า Hulkling เป็นเสาหลักใน Cosmic Saga เนี่ย Hulkling ก็จะนำไอ้ Champions นี่แหละครับ หรือว่าตัวกลุ่มตัวละครอายุน้อยของพวกมาเวลเนี่ย ให้มามีบทบาท แล้วก็อาจจะกลายเป็นซีรีส์ในชื่อ Champions ได้ครับ ตามมาด้วยจักรวาลฝั่งแม่มดและเวทมนต์คาถาของ เอ็ม ซี ยู เขาเรียกว่า Supernatural ครับ Supernatural กลุ่ม Supernatural ก็คือกลุ่มที่ Doctor Strange ดูแลอยู่ แต่ Doctor Strange ไม่ค่อยได้ทำอะไร กลุ่มนั้นก็เลยโดน drive ด้วย Agatha All Along ครับ อันนี้ไม่รู้ spoil ไหมนะ บอกไว้ก่อนนะ ใครยังไม่ได้ดู Agatha All Along เนี่ยจะปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะกระโดดข้ามไปสัก สิบ วินาทีก็ได้ สิบ วินาที สัก ยี่สิบ วิแล้วกัน <laughs> สัก ยี่สิบ วิแล้วกัน คือใน Agatha All Along เนี่ยเขามีการเปิดตัวตัวละคร Death ครับตัวละคร Death โดยใช้ออเบรพลาซ่ามาแสดงนะเอาออเบรพลาซ่ามาแสดง เขาบอกว่าออเบรพลาซ่าเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในซีรีส์เรื่องใหม่ของ Marvel Cinematic Universe ที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่จะเป็นการขยาย Marvel Series สายเวทมนต์และปีศาจที่คราวนี้เขาบอกว่าจะมาแบบ Horror เลย จินตนาการให้ดูคล้ายๆ หนังกิลโมเดลโทโรแบบนั้นนะฮะคล้ายๆหนังกิลโมเดลโทโรเราเห็นว่ามีทั้งข่าวลือเกี่ยวกับ Cosmic Saga นะครับ มีทั้งข่าวลือเกี่ยวกับ Supernatural Saga จักรวาล Marvel เนี่ยเตรียมปูทางเอาไว้เป็นก้อนๆครับหลัง Secret War เริ่มเห็นภาพนะครับว่า Secret War จบไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เล่าเรื่องราวตัวละครเป็นเป็นตัวตัวแต่เขาเลือกจะปูและสร้างเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆ มี สาม กลุ่มหลักๆครับที่ว่ามาก็คือ Cosmic Saga ไอ้พวกพลังอวกาศจักรวาลพลังจักรวาลอะไรพวกนั้น สอง คือ Supernatural Saga ไอ้พวกเหนือธรรมชาติแม่มดเวทมนต์คาถา และอีกหนึ่ง saga ที่เขาเตรียมตัวจะเปิดอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะใช้เป็นประเด็นใหญ่ของ Marvel Cinematic Universe ต่อไปในอนาคตหลังจาก Secret War ก็คือ Mutant Saga ครับ ก็คือพวก X-Men แล้วก็พวกกลายพันธุ์ต่างๆ ที่มีการปูทางเอาไว้เบื้องต้นนั่นเองนะครับอรอดูต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูข่าวต่อไปทอมครูซอันนี้เหลือเชื่อเหมือนกันนะ ว่าเราจะดูหนังกันมาจนถึงวันที่ทอมครูซได้รางวัลออสการ์รางวัลเกียรติยศครับเขามีการประกาศรางวัลเกียรติยศมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าออสการ์ครั้งต่อไปเนี่ยใครจะได้รางวัลเกียรติยศบ้างออสการ์รางวัลเกียรติยศเนี่ยเออเขาเรียกว่างานเอ่อ Governor Award ครับประกาศเป็นครั้งที่ สิบหก นะครับพฤศจิกายนนี้จะประกาศที่ Dolby Ballroom ในฮอลลีวูดนะครับลอสแอนเจลิสคนที่ได้รางวัลก็คือ สี่ ท่านนี้ครับเดบบี้อเลนเดบบี้อเลนเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นเป็นโปรดิวเซอร์เวทอมัสนะครับเวทอมัสก็คือคนคนนี้เวทอมัสเนี่ยได้ในฐานะผู้ออกแบบฉากนะครับดอลลี่พาร์ตันดอลลี่พาร์ตันก็นักร้องนักแสดงนะครับนักแต่งเพลง แล้วก็ทอมครูซทอมครูซเนี่ยได้ในฐานะทั้งนักแสดงแล้วก็โปรดิวเซอร์การได้รางวัลเกียรติยศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับคนที่มีบทบาทในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แล้วก็ทุ่มเทให้กับจนประสบความสำเร็จทอมครูซนี่เด่นๆการทุ่มเทแล้วก็การให้เขาเรียกว่าการให้ซีนกับฝั่งของวงการ stunt ในฮอลลีวูดครับอย่างจริงจังดังนั้นนะวันนี้ทอมครูซก็ได้รับเกียรติได้รับรางวัลเกียรติยศไปนะครับอาตามมาด้วยข่าวจากหนัง ดี ซี บ้างครับ เราเคยได้ยินข่าวเรื่อง Sergeant Rock ลูก้าเจลดากิโนจะทำแล้วก็แดเนียลเครกเล่นแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายเลิก Sergeant Rock ไม่ทำแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ใกล้เคียง Sergeant Rock กำลังจะทำคือ Claywork เอ้ยเมื่อกี้ Claywork Claywork มันสอนปั้นดิน <laughs> Clayface นะครับ Clayface จะบอกว่ายืนยันแล้วเพราะได้นักแสดงแล้วก็ไม่น่าจะใช่นักนะฮะเพราะว่าไอไอ เซนไอ้ Sergeant Rock เนี่ยก็ได้นักแสดงแล้วสุดท้ายก็เลิกกึกกึกงักเข้าออกนะครับสุดท้ายก็จบไปละ Clayface เนี่ยประกาศนักแสดงแล้วไอ้หน้าดินเหนียวเนี่ยเขาจะใช้ทอมเรย์แฮร์ริสมารับบทครับทอมริสแฮร์ริสนะครับทอมริสแฮร์ริสเนี่ยเป็นนักแสดงชาวเวลส์ครับเตรียมรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Clayface หนังจาก ดี ซี Studio นะครับเอ่อตัวของทอมริสแฮร์ริสเนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักมากในอเมริกาครับแต่ว่าได้รับเลือกให้เล่นเป็น Clayface ผู้กำกับเนี่ยจะเป็นเจมส์วัตกินส์ครับคนที่กำกับ C Speak No Evil มานะครับเอารอดูแล้วกันว่า Clayface จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับตามมาด้วยอ่ะข่าวหนังจากเกมบ้าง Netflix เตรียมสร้างหนังจากเกมคอมพิวเตอร์สุดอมตะชื่อว่า Dragon Lair ใครเคยเล่นมั่ง Dragon Lair ผมจำได้โคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่ามันสวยไอ้ที่เห็นเนี่ยเป็นภาพจากเกมเลยนะครับ Dragon Dragon Lair เนี่ย Dragon Lair Dragon Lair เนี่ยเป็นเกมที่ใช้เทคโนโลยี Laserdisc ครับอ่าใช้เทคโนโลยี Laserdisc ในการผลิตเกมแล้วก็ตัวการ์ตูนเนี่ยได้คนทำ The Land Before Time นะครับเป็นคนวาดเกมเนี่ยเป็นภาพการ์ตูนครับผมว่าพูดให้มันเข้าใจง่ายก็คือมันคือเกมที่เราไม่ได้ control ตัวละครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นเกมที่เราเหมือนนั่งดูการ์ตูนอยู่แล้วก็กดทางเลือกว่ามันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประตูนี้จะเข้าประตูไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็เตรียมแอนิเมชันตามทางเลือกต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วเกมตู้เนี่ยมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ค่อนข้างได้รับความนิยมครับมันสวยอย่างนี้เลยนะครับผมจำได้น่าตื่นเต้นมากเพราะมันสวยแต่เราควบคุมอะไรไม่ค่อยได้นะครับจริงๆน่าจะเหมาะกับคนเล่นเกมยุคปัจจุบันนะมันไม่ได้ต่างจากพูด The Last of Us นะครับคือเรื่องมันล็อกๆหน่อยก็มันก็ไปตามเนี่ยเราก็ได้กดนิดหน่อยก็ดูเนื้อเรื่องไปสนุกกับการเสพเนื้อเรื่องอ่าเหมือนกันเลยคล้ายๆเกมปัจจุบันแล้วก็สวยมากผมจำได้โอ้โหตอนซื้อจำซื้อดิสมานะฮะแล้วก็เอามาเล่นวูมันงามงดงามมากๆจริงๆ Dragon Lair เนี่ยมีการพัฒนาไปเป็นไปเป็น Famicom ทีหนึ่งครับว่าห่วยครับ <laughs> ห่วยคือเกม Famicom เนี่ย <coughs> ปัญหาคือถ้าระบบมันไม่ดีเนี่ยบังคับยากเนี่ยมันไม่สนุกนะฮะและ Dragon Lair ฉบับ Famicom ก็เป็นแบบนั้นครับอันนี้แหละกำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์ Dragon Lair ฉบับภาพยนตร์เนี่ยมีการประกาศโปรเจกต์ครั้งแรกมาปี สองพันยี่สิบ ครับตอนนั้นเขาบอกว่า Ryan Reynolds จะแสดงนำแล้วก็อำนวยการสร้างแต่ Ryan Reynolds เนี่ยถอนตัวออกไปละจากบทนำแต่ยังมีชื่อเกี่ยวข้องในฐานะผู้อำนวยการสร้างนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีชื่อเฉยๆแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจมส์โบบินผู้กำกับจาก The Muppets ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ผู้กำกับ Percy Jackson and the Olympian เนี่ยกำลังเจรจาครับเพื่อจะเข้ามากำกับ Dragon's Lair ฉบับของ Netflix ครับออกมาก็ผมว่ามันจะไม่น่าตื่นเต้นนะนะมันก็กลายเป็นหนังแบบยุคกลางอัศวินอะไรแบบนั้นน่ะรอดูก็แล้วกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับสุดท้ายดูอันนี้ดีกว่าดูตัวอย่างสั้นๆนะมันออกมาแล้วน่าตื่นเต้นดีโควอหนึ่ง เก้าเก้าสี่ จำเรื่องโควอตำรวจฮ่องกงได้ไหมฮะ อย่างที่เคยรายงานไปว่าเขากำลังจะทำฉบับใหม่ เป็นย้อนยุค prequel เป็นโควอหนึ่งเก้าเก้าสี่ ตัวอย่างออกมาแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรมากนัก แต่ว่า mood and tone มันน่าสนใจดี โควอหนึ่งเก้าเก้าสี่ ตัวอย่างออกมายังไม่เห็นดาราเลยนะครับ แต่บรรยากาศก็เป็นฮ่องกงยุค เก้าสิบ ครับ ในเรื่องเนี่ยตัวละครจะมาเพื่อรับตำแหน่งสำคัญครับ แล้วก็บอกว่าในสมัยของผม หวังว่าคงไม่ต้องใช้โควอเกิดสถานการณ์ขึ้นในกรมตำรวจฮ่องกงครับ รอดูแล้วกันว่าโควออันนี้แฟนๆหนังฮ่องกงแฟนๆโควอน่าจะตื่นเต้นแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ Movie News Podcast ประจำเช้าวันเสาร์วันเสาร์หาเลยเหรอวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรตกหล่นไปเดี๋ยวเราไปต่อกันใน Movie Party คืนขยี้หนังวันพุธก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการในเช้าวันนี้นะครับ กดติดตามกดอะไรไว้ด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ